ยี่สิบ คำสอน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านพระอาจารย์มั่นภูริเตถเถร พระบูรพาจารย์ใหญ่ ฝ่ายพระกรรมฐาน จึงขอน้อมนำคำสอน โดยย่อของท่านพระอาจารย์จารย์ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตมาเผยแพร่เพื่อรำลึก อาจาริยบูชาคุณพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ หนึ่ง เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนามีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัวลืมวาสนาโดยลืมสร้างคุณงามความดีเสริมต่อภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงและกลับกลายหายไปเป็นชาติที่ต่ำทรามท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์หรือกำลังจนจนหน้าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือยิ่งกว่านั้น ก็ได้เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดีกรรมชั่วเรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่น สอง เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตายแต่ก่อนจะตายทัน ยังไม่มีก็ให้มีเสียศีล ยังไม่เคยรักษาก็รักษาเสียภาวนายังไม่เคยเจริญก็เจริญให้พอเสียจะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาด้วยความไม่ประมาทนั้นและจึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน สาม ผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้ว ตามมาไม่ควรหวังในสิ่งงอดที่ยังมาไม่ถึงผู้มีปัญญาได้เห็นในธรรม ซึ่งเป็นปัจจุบันควรเจริญความเห็นนั้นไว้หนึ่งหนึ่งควรรีบทำเสียผู้มีปัญญาซึ่งมีธรรมเป็นเครื่องอยู่มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไปจะไม่เกียจคร้านขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน สี่ จะเอาอะไรมาเพิ่มอีกก็ถ้าหากตายไปในวันนี้วันพรุ่งนี้สิ่งต่างๆที่เคยมีและผ่านเข้ามาตะเกียกตะกายดิ้นรนขวาทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตนไม่ใช่ของเรา ห้า ไม่ควร ยกโทษผู้อื่น หรือเพ่งโทษผู้อื่น ถึงแม้ผู้นั้นจะไม่ดีก็ตามทีเพราะการเพ่งโทษผู้อื่นจะนำความวิบัติสู่ตนโดยไม่รู้ตัวความเผลอสติมักพาให้ผู้คนนั้นยกโทษผู้อื่นและพยายามยกคุณตนเองแทนที่จะยกคุณผู้อื่นยกโทษตนพิจารณา หก วิธีการภาวนาคือวิธีสังเกตตัวเองสังเกตจิตที่มีนิสัยลุกหลิกไม่อยู่เป็นปกติสุขด้วยการมีสติตามระลึกรู้ความเคลื่อนไหวของจิตโดยมีธรรมบทใดบทหนึ่งเป็นคำบริกรรมเพื่อเป็นยารักษาจิตให้ทรงตัวอยู่ได้ด้วยความสงบสุข ในขณะการภาวนาท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกันเมื่อเห็นเขาตกทุกข์หรือกำลังจนจนหน้าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้นหรือยิ่งกว่านั้นก็ได้เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆไม่มีใครมีอำนาจหลีกเอ